พอ
ตัดแล้วก็เคาะหัว เพื่อ ให้มันแนบสนิท แนบสนิท ปิดออก ต่อไป ค่อยสิลืมเด้อ
หันมาทางนี้ถูกแล้ว
เนี่ย
เนี่ยหันมาทางวัดอะถูกแล้วถูกต้องแล้ว
เนี่ย เนี่ย
ทางโน้นดิ
เนี่ย
เฮ้ยพับมาทางผมเนี่ย ถูกแล้วพับมาทางผมเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวเอาละโอเค
นั่นแหละนั่นแหละ ยกสูง เออตัด
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องเลยครับ
เออเออ เออ
สำเร็จครับเพียงเท่านี้ สตับ
เออ
โอเค